สวัสดีค่ะ วันนี้ KruSai ก็จะมาสอนเรื่องการลบเอกนามนะคะ จากเรื่องก่อนหน้าที่เราเรียนไปแล้วนั่นก็คือการบวกเอกนาม ซึ่งก็จะคล้ายๆกันก็คือ เราต้องแน่ใจว่าเอกนามที่เราจะนำไปลบกันนั้นจะต้องเป็นเอกนามที่คล้ายกัน ทบทวนการเป็นเอกนามคล้ายนิดนึงนะคะ เอกนามจะคล้ายกันก็ต่อเมื่อข้อที่หนึ่ง เอกนามทั้งสองมีตัวแปรชุดเดียวกัน เช็คซิ มี A มี B มี C มี A มี B มี C ตัวแปรชุดเดียวกัน และข้อที่สอง เลขชี้กำลังของตัวแปรตัวเดียวกันในแต่ละเอกนามจะต้องเท่ากัน หมายถึงเลขชี้กำลังของ A ต้องเท่ากัน ของ A เป็นหนึ่ง ของ A ตัวนี้ก็เป็นหนึ่ง เท่ากัน ของ B ตัวนี้เป็นสอง ของ B ตัวนี้ก็เป็นสอง เท่ากัน ของ C เป็นสาม ของ C ตัวนี้ก็เป็นสาม เมื่อเราแน่ใจว่าเป็นเอกนามที่คล้ายกัน ให้เราเขียนสิ่งที่คล้ายกันลงไป มันอาจจะเขียนไม่เหมือนกัน แต่เราก็สามารถเรียงใหม่ได้นะคะ เป็น A กำลังหนึ่ง B กำลังสอง และ C กำลังสาม และนี่คือสิ่งที่เป็นเอกนามคล้าย อ่ะ สองชุดนี้คล้ายกัน และนำไปลบกันได้ ต่อไปเราจะนำค่าคงตัวที่อยู่ข้างหน้า ไปลบกัน ทบทวนเงินกับหนี้นิดหนึ่ง จะเป็นเงินหรือหนี้ให้เราสังเกตเครื่องหมายหรือสิ่งที่อยู่ข้างหน้า ถ้าเป็นเงิน เครื่องหมายที่อยู่ข้างหน้าจะเป็นบวก หรือไม่มีเครื่องหมาย เหมือนสามตัวนี้ไม่มีเครื่องหมาย แสดงว่าเราจะมองเป็นเงิน เป็นเงินอีกแบบก็คือมีลบสองตัว เราจะเรียกมันว่าลบซ้อนลบ และเป็นหนี้เมื่อเราเห็นว่ามีเครื่องหมายลบข้างหน้ามันตัวเดียว ดังนั้นลบเก้าตัวนี้มีเครื่องหมายลบอยู่ข้างหน้าตัวเดียว เราจะมองมันเป็นหนี้ มาพิจารณากันนะคะ เรารู้สิ่งที่คล้ายแล้ว นำค่าคงตัวที่อยู่ข้างหน้ามาบวกลบกัน มีเงินสามบาท แต่มีหนี้เก้าบาท เหลือหนี้หกบาท เห็นไหมคะ เหมือนกันเลยกับการบวกเอกนาม เราเขียนสิ่งที่รู้ว่าคล้าย แล้วเราก็พิจารณาเงินกับหนี้ ต่อไปเรามาลบเอกนามกันนะคะ ซึ่งเราจะลบเอกนามได้ เราต้องแน่ใจว่าเป็นเอกนามที่คล้ายกันซะก่อน ดังนั้นเราจะมาเขียนสิ่งที่คล้ายกันก่อน ข้อหนึ่ง สิ่งที่คล้ายกันคือ A กำลังสอง B กำลังสาม ข้อสอง คล้ายกันไหม คล้ายกันตรง x กำลังสาม y ข้อสาม คล้ายกันตรงเป็น m n กำลังสอง ข้อสี่คล้ายกันตรงที่ a b c ข้อห้า มี x กำลังสี่ y กำลังสองเหมือนกัน และข้อหก มี a b กำลังสอง c คล้ายกัน เมื่อเราแน่ใจว่าเป็นเอกนามที่คล้ายกันแล้วเราก็สามารถนำไปลบกันได้ ต่อไปแล้วก็แค่พิจารณาว่าสิ่งที่เราจะนำไปลบกันเป็นเงินหรือหนี้ แค่แยกเงินกับหนี้ให้ออก เจ็ดเป็นเงิน ลบเก้าเป็นหนี้ มีเงินเจ็ด มีหนี้เก้า เหลือ หนี้สอง ข้อสอง สิบเป็น หนี้ สองอันนี้เป็นลบซ้อนลบ อย่าลืมว่ามันจะต้องกลายเป็นบวก ดังนั้นสิบห้าเป็นเงิน มีหนี้สิบ แต่มีเงินสิบห้า ก็เลยเหลือเงินห้า ข้อสาม มีหนี้แปด และมีหนี้สิบสอง หนี้แปด หนี้สิบสอง ก็เลยเป็นหนี้ยี่สิบ ข้อสี่ เก้าเป็น เงิน ลบซ้อนลบต้องกลายเป็นบวก ดังนั้นห้าตัวนี้จะเป็นเงิน มีเงินเก้า มีเงินห้า ก็เลยเป็นเงินสิบสี่ ข้อห้า เป็นเศษส่วน นั้นอ่ะส่วนเหมือนกันนั่นก็คือเจ็ด แล้วก็นำเศษไป บวกลบกัน สามตัวนี้เป็นหนี้ อ่ะเขียนหนี้สามไว้ก่อน แล้วก็เก้าตัวนี้ก็เป็นหนี้ ก็เขียนไว้หนี้เก้า เศษของเราเป็นหนี้สามกับเป็นหนี้เก้า รวมกันเป็นหนี้สิบสองส่วนเจ็ด x กำลังสี่ y กำลังสอง ข้อหกอ่ะมีสามชุดก็ไม่ได้มีปัญหา ห้าตัวนี้เป็นหนี้ ลบสามตัวนี้ก็เป็นหนี้ ลบซ้อนลบเปลี่ยนเป็นบวก เจ็ดตัวนี้ก็เลยเป็นเงิน มีหนี้ รวมกันเป็น ลบแปด แต่มีเงินเจ็ด ก็เลยเหลือ หนี้หนึ่ง ซึ่งเวลาหนึ่งอยู่หน้าตัวแปรเราไม่นิยมเขียน เราจะเขียนใหม่ว่า ลบ ab กำลังสอง สี่ เห็นไหมคะว่าการลบก็ไม่ได้ยากเลย เอกนามนั้นคล้ายกันตรงไหน ค่าคงตัวที่อยู่ข้างหน้าตัวแปรน่ะเป็นเงินหรือหนี้ เราก็เพียงแค่เขียนสิ่งที่คล้ายกัน แล้วก็พิจารณาค่าคงตัวว่าเป็นเงินหรือหนี้ ก็นำมาหักล้างกัน ก็ตอบ เท่านั้นเอง สิ่งที่คล้ายกันคือ m กำลังสาม n ข้อแปด สิ่งที่คล้ายกันคือ a b c กำลังสอง ข้อเก้า สิ่งที่คล้ายกันคือ a b กำลังห้า ข้อสิบ สิ่งที่คล้ายกันคือ x y กำลังสอง z กำลังสาม เดี๋ยวข้อสิบเอ็ดกับข้อสิบสองเราจะมาทำกันทีหลังนะคะ เพราะว่าเป็นการดำเนินการที่ต้องทำในวงเล็บก่อน มาดูกันที่ข้อเจ็ด แปดเป็นเงิน ลบสิบห้าเป็นหนี้ ลบซ้อนลบกลายเป็นบวก ดังนั้นสิบตัวนี้เป็นเงิน ลบห้าเป็นหนี้ อ่ะ เรานำเงินกับเงินมารวมกันก่อนสิ เงินแปด เงินสิบ เราก็เลยมีเงินสิบแปด หนี้สิบห้ากับหนี้ห้า รวมกันเป็นหนี้ยี่สิบ เงินเรามีทั้งหมดสิบแปด แต่มีหนี้ยี่สิบ ก็เลยเหลือหนี้สอง ง่ายไหมคะ ต่อไปข้อแปด เป็นเศษส่วนอีกแล้ว แต่ดันมีตัวหนึ่งที่ส่วนไม่เหมือนเพื่อน นั่นก็คือต้องรู้ว่าเขาเอาส่วนด้วยหนึ่ง เมื่อส่วนด้วยหนึ่งทำยังไงส่วนหนึ่ง ถึงจะกลายเป็นส่วนเก้า ก็เพียงแค่คูณเก้าทั้งเศษและส่วน นั้นเขียนใหม่ตัวนี้ก็จะได้เป็น สิบแปด ส่วนเก้า เอ บี ซี กำลังสอง การบวกลบเศษส่วน เราเขียนส่วนที่เหมือนกันก่อน ที่เหลือเรานำเศษมาบวกลบกัน เศษตัวนี้เป็นเงิน มีเงินสี่ ลบเจ็ดเป็นหนี้ มีหนี้เจ็ด อันนี้ข้างล่างนะ อยู่ข้างล่างนะ ลบสิบแปด ลบสิบแปด เป็นหนี้ แล้วก็ลบซ้อนลบกลายเป็นบวก ดังนั้นตรงนี้เป็นบวกสิบเอ็ด นำเงินมารวมกันก่อน สี่ เงินสี่ เงินสิบเอ็ด รวมกันได้เงินสิบห้า หนี้เจ็ด หนี้สิบแปด ก็เลยเป็นหนี้ยี่สิบห้า สรุปแล้วเรามีเงิน สิบห้า แต่มีหนี้ยี่สิบห้า ดังนั้นข้อนี้ตอบลบสิบ A B C กำลังสอง ต่อไปข้อเก้า ลบแปดเป็นหนี้ สองเป็นเงิน ลบซ้อนลบกลายเป็นบวก ดังนั้น สิบสี่ ตัวนี้ก็เป็นเงิน เงินสอง เงินสิบสี่ เงินรวมกันได้สิบหก ดังนั้นถ้ามีหนี้แปด แต่มีเงินสิบหก เหลือเงินแปดนั่นเอง ข้อสิบ ลบห้าเป็นหนี้ ลบเจ็ดก็เป็นหนี้ เครื่องหมายลบอยู่ข้างหน้าตัวเดียว ลบแปดก็เป็นหนี้ มีหนี้สามก้อนเลย หนี้ห้ารวมกับหนี้เจ็ดเป็นหนี้สิบสอง หนี้สิบสองเป็นหนี้สิบสอง หนี้สิบสองรวมกับหนี้แปดเป็นหนี้ยี่สิบ งั้นข้อนี้ตอบลบยี่สิบ x y กำลังสอง z กำลังสาม ต่อไปข้อสิบเอ็ด เราต้องทำข้างในก่อน เจ็ด เป็นเงิน ลบเก้า เป็นหนี้ มีเงินเจ็ดมีหนี้เก้า ในวงเล็บชุดแรกก็เลยเหลือหนี้สอง และต้องเอาไปบวก กับชุดหลัง ชุดหลังลบสิบเป็นหนี้ ลบห้าก็เป็นหนี้ หนี้รวมกันเป็นลบสิบห้า เห็นไหมลบเครื่องหมายมันจะชนกัน เราก็ต้องใส่วงเล็บกัน เดี๋ยวเครื่องหมายชนกัน อันนี้สองเป็นหนี้ ตัวนี้ก็เป็นหนี้ จะได้ หนี้สองกับหนี้สิบห้าก็เป็นหนี้สิบเจ็ด M N ข้อสิบสอง มีชุดนี้ต้องทำก่อน ครูขอทำตรงนี้เลยนะ ในวงเล็บต้องทำก่อน สิ่งที่คล้ายกันก็คือ a กำลังห้า b c เงินสอง หนี้เก้า เงินสองหนี้เก้าก็เลยเหลือหนี้เจ็ด จะเห็นว่าลบตัวเนี้ยมันจะมาอยู่ข้างหน้า ข้อสิบสองเขียนใหม่จะได้ว่า ห้า a กำลังห้า b c ลบสิ่งที่ได้มาก็คือ เจ็ด a กำลังห้า b c บวก ลบ แปด a กำลังห้า b c ไม่มีวงเล็บกั้นแล้วเราก็เขียนสิ่งที่เหมือนกันนั่นก็คือ a กำลังห้า b c ห้าเป็นเงิน ลบซ้อนลบกลายเป็นบวกและเจ็ดก็เลยเป็นเงิน แปด เป็นหนี้ เงินรวมกันเป็นสิบสองแต่มีหนี้แปด ก็เลยเหลือเงิน สี่ ดังนั้นข้อสิบสองตอบ สี่ a กำลังห้า b c เห็นไหมคะว่าการลบเอกนามก็ไม่ได้ยากเลย เพียงแค่เรารู้ว่าอะไรคือสิ่งที่คล้ายกัน แล้วก็มองเงินกับหนี้ออก แล้วเราก็จัดการเงินกับหนี้ที่เราเห็น ส่วนแบบข้อสิบครูใส่ทั้งการลบและการบวก ต่อให้เป็นการลบกับการบวกก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับการ ข้อสิบเอ็ด เป็นการดำเนินการที่ใส่วงเล็บ ก็ทำในวงเล็บก่อน แล้วเราค่อยนำสิ่งที่ได้จากวงเล็บมาบวกกันอีกรอบ ก็ไม่ได้ยาก ข้อสิบสอง มีวงเล็บเหมือนกัน เราก็ทำในวงเล็บก่อน แล้วค่อยมาบวกลบ ก็จะได้คำตอบออกมา หวังว่านักเรียนจะเข้าใจการลบเอกนามนะคะ สำหรับวันนี้ครูทรายลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ